โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มหนังได้ที่ @mvp33 ครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครับยูโรปาลีกเพลย์ออฟไฟนอลนะครับเล่นเย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกเชอริฟติรัสโพจากมอลโดวาจะเปิดบ้านเจอกับอูเทรคจากเนเธอร์แลนด์ครับเชอริฟรอบที่แล้วเนี่ยชนะพริสติน่ามาประตูรวม 5-2 นะครับล่าสุดในลีกก็บุกไปเสมอกับเปโตรคัพมา 0-0 นะครับวิกเตอร์มิไฮลอฟกุนซือก็มีผู้เล่นตัวเก่งยึดมาจากรอบที่แล้วนะครับมากาซูบ้าคุมเกมรับตรงกลางปีเตอร์อเดโมอิบราฮิมซูมาแล้วก็กัปตันทีมอย่างซิริลบายาล่ากัปตันตัวเก่งชาวบูกินาฟาโซแม่รอบที่แล้วนี่ยิงคนเดียว 3 ลูกนะครับคู่หน้าก็จะเป็นมามาดีดิยาล่าตัวมาลีเล่นกับอามารินโดกองหน้าแอลเบเนียครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับอูเทรคทีมจากเนเธอร์แลนด์อยู่ในช่วงรอลีกเปิดนะครับอุ่นเครื่องมา 5 นัดชนะ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุดแพ้อาเกซีวาวายมา 1-2 นะครับรอนแยนส์กุนซือชาวดัชก็มีนิกเพียสวิกเกอร์คุมเกมรับตรงกลางวิกเตอร์ยันเซนมีโซฟิยานเอลคารูนีตัวโมร็อกโก ซีดานอิกบาวนะครับมิดฟิลด์อิรักข้างหน้าโยคัน คัตเชลินนะครับตัวฝรั่งเศสเล่นกับเดวิดมินครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเขามองอูเทคบุกมาเป็นต่อนะครับแม่แต่ว่าทีมนายอำเภออย่างเชอริฟเนี่ยเคยทำให้เห็นมาหลายๆฤดูกาลเคยเซอร์ไพรส์ตบมาดริดมาแล้วด้วยนะครับที่เจนมองว่าเล่นในบ้านด้วยครับเชอริฟในขณะที่อูเทคเสริมทัพฤดูกาลนี้ก็ไม่ถึงกับเข้าตาครับหน้าวัดใจเชอริฟติรัสโพทีมนายอำเภอในบ้านพี่เฉินมองว่าไม่แพ้แน่ๆเป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์เชอริฟติรัสโพเป็นคืนลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย